สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย คลิปท้ายสุดของวันแล้วนะคะ จบวันกันที่ วันเสาร์เรามาดูความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมของคุณ ใน 1-16 ธันวาเรามาดูกันตีว่าชีวิตรักของคุณจะเป็นเช่นไรในเดือนนี้นะจ๊ะความรู้สึกในด้านของความรัก เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะมันคือดวงทั่วๆไปมา เรามาดูกันสิ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างในเรื่องของเน้นหนักเรื่องของความรักนะจ๊ะ สี่เหรียญ สี่เหรียญ The Hierophant Strength คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์ราศีพฤษภธาตุดินพฤษภกันมังกร มังกรแล้วก็ เดช มังกรมังกร อ่ะ เงิน Temperance ราศีธนู โอเค จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในงานก็ได้บางคนอาจจะตกงานหรืออยากออกจากงานนะคะในคนบางคนแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือเปลี่ยนงานหรือว่าคุณอาจจะเล็งไว้แล้วในการที่อาจจะอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนการอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแล้วก็จะได้เงินก้อนโตด้วยในใจของคุณอยากได้เงินก้อนโตช่วงนี้มีการ save เงิน save ทองหน่อยประมาณว่าจะใช้จ่ายใช้สอยอะไรคุณก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยด้วยความระมัดระวังยิ่งขึ้น เหมือนว่าคุณเป็นคนประหยัดนะเสาเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ ใช้เงินใช้ทองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นการวางแผนของการใช้เงิน ที่ค่อนข้าง จะต้องระมัดระวังกลัวเรื่องของเงิน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยแต่มันมีเกณฑ์ของการตกงานการย้ายงาน หรือว่าถ้าคนอยากจะย้ายงานย้ายการก็มีเกณฑ์ บางคนเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยด้วย รถเสียต้องซ่อมกระเป๋าสตางค์หายก็ได้เสียตังค์ไปกับสุขภาพไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้หรือคนใกล้ชิดเราก็ได้นะ มันต้องมีเหตุของการเสียเงินค่ะ ชีวิตคุณแต่ไม่ต้องห่วงหรอกสเตนมาแบบเนี้ยคุณจะบริหารจัดการมันได้ดีไม่ว่าคุณจะ ตกงานแล้วคุณจะได้งานใหม่หรือคุณย้ายงานไปถามว่าจะดีไหมได้แล้วดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปทำบุญนิดนึงไปใส่บาตรไปทำสังฆทานไปบริจาคโลงศพบริจาคเลือดถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าบุญที่ก็ไม่ต้องใช้เงินก็ไปบริจาคเลือดถ้าคุณมี ที่ที่บริจาคก็จะเป็นบุญใหญ่หลวงของคุณเหมือนกันจะช่วย support ตัวเองนะจ๊ะ อยากได้เงินก้อนโตแล้วมันไม่ได้หรอได้ไหมยัง ก้อนเป็นแสนเลยเงินก้อนโตอ่ะบางคนอยากขายที่เหรอ บางคนอยากขายที่ตกลงแล้วยังไม่ได้ตกลงราคากันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าอยากขายที่ลองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ก็ได้อยู่นะ ลองไปขอพรดูแต่ต้องรอเวลานะไม่ใช่ขอปุ๊บได้ปั๊บรอคิวด้วย น่าจะเสา ช่วงนี้เป็นช่วงของคนที่แบบ มีความอึดอัด มีความอึดอัดมีความเก็บงำบางสิ่งบางอย่างบางทีไม่พออกพอใจหรืออึดอัดใจอะไรก็ พูดไม่ได้ ต้องเก็บงำความรู้สึกเก็บงำความคิดไว้ด้วยตัวคุณเองแก้ปัญหาเพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณยังมีบุญเก่าอยู่นะไม่ต้องห่วงหรอกคุณยังมีบุญเก่าที่หนุนนำและรองรับชีวิตคุณอยู่บุญที่คุณทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ตัวเลยนะอยู่ใกล้ๆตัวเลยปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นนั่นแหละนะคะ รายได้ที่เข้ามาช่วงนี้เป็นรายได้ที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก รายรับรายจ่ายต้องบริหารจัดการดีๆนะคะการเงินมีโอกาสช็อตได้ อาจจะมีโอกาสช็อตเงินได้ถ้าไม่วางแผนต่อการใช้เงินหนี้สินที่มียังต้องจัดการอยู่นะจ๊ะ ในด้านของความรัก คุณเก็บกอดบางสิ่งบางอย่างหวงแหนในความบางสิ่งบางอย่างในเรื่องราวของความรักแต่ว่า มันถึงคราวที่จะต้องจบบางคนกำลังจะจบหรือจบไปแล้วก็ตามจบแบบกระทันหันเพราะมีความรู้สึกว่ามันทนกับความสัมพันธ์นี้มานานหรือความสัมพันธ์ที่เหมือนเราเก็บไว้กอดไว้เพราะเงิน เพราะการคนต่าง support ใจ support ดูแลกันก็ได้ นะจ๊ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนเรารู้สึกว่าเราเปย์เขา เขาไม่เปย์เราเราเปย์เขาเขาไม่เปย์เราอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ แต่คุณยังหวงแหนและเก็บกอดความสัมพันธ์ที่อาจจะดูรักๆหรือความสัมพันธ์ที่เกิดปัญหาอาจจะมาจากแรงหึงหวงความรู้สึกที่เราต้องทนกับอะไร อารมณ์ประมาณนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าคนที่มีความรัก ที่อาจจะเป็นรัก ที่ เขาไม่เลือกเราหรือใครบางคนมีความลับกับเรา คนที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะไปมีความลับกับคุณแล้วคุณไปจับได้ก็ความสัมพันธ์มันก็เลยระเบิดตูมออกไปเลยหรือว่าจริงๆเรารู้อยู่แหละ ว่าเขามีใคร มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูไม่ราบรื่นราบเรียบนักนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องทนเหมือนจำใจจำยอมจะต้องทน อยู่ เพราะเหตุผลของคุณค่ะแต่คุณไม่ได้อยากทนเนาะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากทนกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะคุณอยากเริ่มต้นใหม่คุณอยากหางานหาการทำ มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าไม่อยากจะมานั่ง เครียดนั่งคิดมากคิดหนักเรื่องของความรักอีกแล้ว มีความทุกข์กับความรักค่อนข้างมากค่ะมันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า อยู่กับความรักแบบนี้เนี่ยเหมือนคุณไม่อยากอยู่กับมันแล้วน่ะ คุณอยากจะเดินจากไปเพราะมันทำให้คุณเสียใจอ่ะแต่ ก็ยังมีความรู้สึกถึงความผูกพัน บางคนผูกพันรักกันมายาวนานทนกันมานานแต่ว่าวันนี้ความอดทนมันสะบั้น ความอดทนมันถึงคราวสิ้นสุดลงมาให้ระวังในเรื่องของความรักบางความรัก ที่เราทน คุณพยายามคิดแหละคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดเล่ากับความสัมพันธ์นี้ จนเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่หนอเราจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจนี้มันเป็นความตัดเหมือนคุณอาจจะตั้งบางคนนะตั้งใจจะเลิกตั้งใจจะตัด จากความสัมพันธ์ตัดใจอะตั้งใจที่จะตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ไปเลย พยายามเข้มแข็งถึงจะเสียใจถึงจะทุกข์ถึงจะรักเขามากแค่ไหนแต่เราไม่อยากทนอยู่กับสภาพของความไม่มีความสุขอีกแล้วอะ คุณจะได้หลุดพ้นไหมล่ะมีโอกาสนะ มีเกณฑ์ของการหลุดพ้นแต่คุณต้อง ทำใจ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆในความรักครั้งนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝัน หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันมาฉับพลันทันด่วนโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ในเรื่องของความรักระวังในเรื่องของคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ถ้ามีคนไม่สบายก็ล้มหมอนนอนเสื่อก็พาไปโรงพยาบาลนิดนึงนะคะอาจจะมีได้ยินข่าวหรือข่าวการจากไปของคนที่คุณรัก อาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อป้านะอาปู่ย่าตายายคนที่คุณรู้จักเรารักใครก็ บางคนอาจจะไปพัวพันกับความรักที่มัน dark dark ไปรักคนที่เขา dark dark หน่อยคนคนนี้อาจจะมาเพราะ เราวนเวียนวนเวียนกับในชีวิตซึ่งมันเป็นรักซ้อนเป็นรักสามเศร้าในบางคนนะอยู่ในความรักแบบนี้มายาวนานแล้วก็ไม่อยากอยู่แล้ว มันเหมือนเจอความทุกข์อ่ะบางคนก็อยู่เพราะเขา support เราดีอยู่เพราะเขายังเลี้ยงดูเราอยู่อะไรเงี้ยก็ ถ้าคุณจะไปถ้าคุณเกิดจากการเริ่มต้นใหม่ก็ไปได้อยู่ก็ไปได้อยู่จะเลิกได้ไหม วนเวียนมากี่ครั้งแล้วถามตัวคุณเอง รักที่วนเวียนรักที่เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวบอกเลิกเดี๋ยวบอกรักรักที่ไม่มีความสุขหนักก็ลองทบทวนดูว่าในความรักความสัมพันธ์นี้คุณจะเลือกเดินไปจากความสัมพันธ์ที่จำเจซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกแล้วทุกอีกหรือเปล่า บางทีเราก็เลือกได้ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปเราเจอความสัมพันธ์ที่เราไม่สุขใจเราต้องทนถามว่าชีวิตเกิดมาใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาใช้เวรใช้กรรม <laughs> เราเลือกเส้นทางเดินของเราเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือการเลือกเส้นทางในการเดินเลือกที่จะหลุดพ้นหรือเลือกที่จะอยู่ในวังวนเดิมๆนั้น คุณรู้ในวังวนเดิมๆที่มันเป็นความทุกข์นั่นแหละคุณรู้ค่ะแล้วคุณเลือกที่จะอยู่มันต่อหรือเลือกจะพอแค่นี้เลือกจะไปแล้วกลับมาอีกหรือเลือกจะไปโดยสิ้นเชิง อาจจะอยากไปเพราะว่าโมโหอารมณ์เสียหรือยังไง ลองคิดดูความสัมพันธ์ของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ